ตอนนี้มีคนไทยประมาณสัก 4-5 ล้านคนที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรัง นะครับและยังมีโรคไวรัสตับอักเสบซีอีกที่2โรคเนี่ยนอกจากเกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็นำไปสู่ภาวะตับแข็งและมะเร็งตับ ซึ่งตับแข็งกับมะเร็งตับเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญมากทราบไหมครับว่าผู้ชายไทยเนี่ย สาเหตุการตายอันดับหนึ่งยังเป็นเรื่องของมะเร็งตับสำหรับผู้หญิงเนี่ยมะเร็งตับเป็นสาเหตุการตายอยู่เบอร์2เบอร์3แข่งกับมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญ เป็นเมืองที่น่าอยู่และน่าท่องเที่ยวมากได้เจอท่านผู้อำนวยการซึ่งก็มีอัธยาศัยไมตรี ดีงามที่เกิดขึ้นนะครับก็คิดว่ามีผู้ประชุมมาร่วมอย่างมากมายในระดับนะครับเดี๋ยวในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการครับ
เป็นเกียรติและก็ดีใจ แทนชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่ได้ ระดับ อาจารย์มูลที่โรคตับระดับประเทศนะฮะทั้งจาก ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากโรงพยาบาลรามาธิบดี จากสงขลานครินทร์จากโรงพยาบาลภูมิพล ซึ่งเป็นระดับจะเรียกว่าท็อปของประเทศไทย ถ้าให้พวกท่านไปหาเองอาจจะหาไม่เจอนะฮะเข้าไปไม่ถึงแต่วันนี้ท่านมาให้เห็นตัวเป็นๆอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็นับว่าเป็นโชคดีของทั้ง ทางโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ทางประชาชนชาวประจวบคีรีขันธ์ที่จะได้ รับความรู้และการดูแล และการแนะนำหรือแม้กระทั่งการตรวจรักษา กับท่านปรมาจารย์จะเรียกปรมาจารย์ก็ได้ครับอาจจะมีปัญหา ซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยวันนี้ก็เปิดโอกาสให้พวกท่านได้ซักถามนะครับว่าหลายๆอย่างที่โฆษณาที่เอาดาราไปโฆษณาเนี่ยหลายอย่างเนี่ย มีตายแล้ว จากคำกล่าวของอาจารย์นะครับก็ ท่านก็ให้บอกว่า มะเร็งตับเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพคนไทยซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่ง วันนี้ ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทาง มูลนิธิโรคตับแล้วก็ทางบริษัทเวอริงนะครับเห็นความสำคัญ ก็ ให้มาให้ความรู้ พูดเผื่อโรงพยาบาลหน้าที่ท่านจะไป ก็หวังว่า มาคราวนี้คงได้ทำให้ประชาชนเราตื่นตัวแล้วก็ได้รับความรู้
กราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระพิรวิสุทธิ์นะคะค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ทางภาควิชาของจุฬาลงกรณ์นะคะแล้วก็อาจารย์เป็นผู้ช่วยอธิการบดีด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะกราบเรียนเชิญพลอากาศตรีนายแพทย์ชินวัฒน์สุทธิวนาค่ะของเรานะคะเดี๋ยวเราต้องเตรียมหน้าของเราให้สวยงามเพราะเดี๋ยวอาจารย์ทุกท่านจะลงมาถ่ายรูปกับเรา
ให้ฟังวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบบีนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอันหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอักเสบก็คือเป็นโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งนะครับเป็นเชื้อไวรัสซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย จะไปอยู่ที่ตับเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ไปเล่นงานที่ปอดหรือที่ไขกระดูกเลยอย่างนั้นนะครับเป็นปัญหาในประเทศไทยนะครับก็มี2ตัวมีทั้งหมดเนี่ยนะมี4ตัวนะแต่ว่าเนื่องจากว่า B กับ C เนี่ยเป็นถึง B นะครับเป็นช่วงที่กำลังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของหน่วยงานของครอบครัว แรกเกิดหรือในช่วงขวบปีแรกของชีวิตเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าจะทำให้มากกว่า 90% ปัจจัยที่มีผลทำให้อาจจะทำให้โรคเนี่ยหรือคนที่ติดเชื้อไวรัส
เป็นของขวัญค่ะอันนี้คือคาราบาวค่ะ